ทำไมฉันต้องหงุดหงิดขนาดนี้รู้ไหม ก็เพราะว่าฉันรู้ไงว่ามันจะเป็นแบบนี้ นายทำให้เขาได้ชิ้นส่วนทั้งหมดนั้นไป ฉันเตือนนายแล้ว ว่าอย่าเชื่อใจเจ้านั่น แต่นายก็ยัง ฮะ
นายพูดถูกมาตลอด Shadow ฉันไม่ควรทำแบบนี้ ฉันว่าฉันว่านายฉันว่านายพูดถูกมาตลอด
ฮะ เฮ้ย
ว่าว่าไม่ Shadow มันมัน
ฮะ
แต่อย่างนั้นฉันก็ไม่ควรจะอยู่
Sonic เดี๋ยวอย่าอย่าทำอย่างนั้นนะ ใจเย็นๆนะค่อยๆหายใจเข้าโอเคไหม
โทษที นายต่อยฉันเลยก็ได้ ฉันสมควรโดนแล้วล่ะ
ฮะ เฮ้อเออ